สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆ จะพามา อัปเดตการ เสียบข้างทุเรียนนะครับ เสียบข้างทุเรียน ผมได้ทำการเสียบไปวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ก็ ครบระยะเวลา 19 วันพอดีนะครับ ที่ผมบอกว่า 19 วันแกะเทปนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแกะเทปนะครับ ติดตามรับชมครับ มาครับ มาทำการแกะเทปกันก่อนนะครับ ผมจะ วิธีการกรีดข้างก่อนนะครับ วันนี้ผมจะกรีดข้างไว้สองข้างนะครับ เพื่อให้ ยอดทุเรียนด้านใน ได้ปรับอากาศกับด้านนอกนะครับ เพื่อไม่ให้เขาช็อกอากาศภายนอกนะครับ ผมจะกรีดให้อากาศเข้าสองข้าง หลังจากนั้นพรุ่งนี้ผมจะทำการแกะหมดนะครับ ใช้วิธีการ ใช้มีดปลายแหลมคมๆนะครับ กรีดลงไป ข้างยอดนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับกรีดให้เป็น รอยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูยอดกันนะครับ ยอดนี่ ก็ดูยากนะครับ มันมืดอยู่นะครับ มันเช้าครับ ก็ติดนะครับยอด เดี๋ยวผมจะข้ามไปกรีดอีกข้างนะครับ นี่นะครับ ผมจะกรีดข้างแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กรีดให้ อากาศเข้าไป ในยอดทุเรียนนะครับ ให้เขาปรับกันนะครับ ปรับอากาศกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ หลังจาก เมื่อวานผมได้ทำการกรีดข้างไปแล้วนะครับ ทำการกรีดข้างสองข้างนะครับ วันนี้ผมจะเปิด ทุเรียนเสียบข้างทั้งหมดนะครับ โดยวิธีการกรีดออกจนหมดนะครับ อันดับแรกก็กรีด เทปพันเกลียวออกก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จัดการ ภาพสั่นนิดนึงนะครับ ไม่ได้ใช้ขากล้องนะครับ ก็แกะเลยนะครับ ก็แกะไว้แบบนี้นะครับ มาสังเกตดูนะครับ ฝาก ช่องชีวิตง่ายๆของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ